ก่อนจะรื้อแก้ไขให้มันดีขึ้น ก็เท้าความก่อนนะครับ คันนี้เป็น fino คาบูนะครับ ลูกค้าสั่งอะไหล่จากแอปมาเองนะครับ ชุดชามสไลด์สายพานชุดชามหน้าเนี่ยทั้งชุดเลยก็คือสั่งมาเสื้อฝาวาล์วโต ลูกสูบ คาบูท่อไอเสียอ่าคือทุกอย่างลูกค้าสั่งมาประกอบเองก็สตาร์ทติดขี่ได้ เสียงเครื่องก็เงียบดีนะครับ แต่ก็น็อตต่างๆไม่ครบนะแล้วก็มีรอยสกัดน็อตบางตัวมาใส่ผิดใส่สลับกันมา ตัวนี้ก็เท้าความเฉยๆนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะรื้อดูข้างใน จะเก็บค่าแรงอัดก่อนว่าก่อนรื้อเนี่ย วัดแรงอัดได้เท่าไหร่ เขามาแบบไหนอ่าดู mark ดู mark ดูโซ่ก็ตรงดีนะครับ mark ตรงโซ่ตรงวาล์วระยะวาล์วไม่ยันนะครับ แล้วก็หัวเทียน หัวเทียนติดดำหน่อยนะครับ มาติดไปทางดำ เดี๋ยวจะมาเช็คแรงอัดว่าแรงอัดเท่าไหร่นะครับ เพื่อเป็นตัวเลขในการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้นนะครับ คันนี้ลองวิ่งดูแล้วก็คือสุดแค่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ต้นอืดกลางไปดีนะครับ แล้วก็ท้ายไม่ข้ามรอบ มาวัดแรงอัดเก็บค่ากันไว้ เกจวัดตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวในแอปพวกกล่องแดงนะครับ ของผมจะแข็งกว่า ยี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ใช้มาสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ทำรถแข่งนะครับ ทน ทนดีนะครับ ตัวนี้ เกจวัดแรงอัดตัวนี้ เดี๋ยววัดค่าแรงอัดเก็บไว้ก่อนว่าได้เท่าไหร่นะครับ อาอาจจะมีการทดลองให้ดูนะครับว่าวาล์วชิดอ่าแรงอัดจะเป็นยังไง ตั้งวาล์วห่างแรงอัดจะเป็นยังไง แล้วก็หมุนแคมลง แรงอัดเป็นยังไง แล้วเงยแคมขึ้น แรงอัดเป็นยังไง เพื่อจำลองว่าเวลาเราบิดแคม เวลา mark ไม่ตรง มันส่งผลอะไรกับแรงอัดบ้างนะครับ ก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิปให้ให้จนจบเลย ถ้าใครเข้ามาแล้วกดที่หน้าโปรไฟล์กดติดตามไว้ คลิปมันจะมีกี่ อี พี จนกว่าจะจบเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนไปให้คุณเห็นเรื่อยๆนะครับ รถทั้งคัน ไม่ใช่ดูคลิปเดียวแล้วมันจบนะครับ ก็คือมันมีต่อเนื่อง ก็กดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้เห็นคลิปสองคลิปสามคลิปสี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บค่าแรงอัดกันก่อนกำลังอัดที่วัดได้นะครับ เก้าสิบ นะครับ เกรดผมจะแข็งกว่าท้องตลาดอยู่ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเทียบของในแอปพวกกล่องแดงๆนะครับ อ่า เดี๋ยววัดอีกรอบหนึ่งนะครับ วัดอีกรอบหนึ่ง ได้เท่าเดิมนะครับ คือคือเก้าสิบ จากที่ผมเคยทำนะครับ รถทำแคมรถทำลูกทำกำลังอัดขั้นต่ำอย่างน้อยๆนี่ก็ต้องร้อยกว่าขึ้นนะครับ อันนี้ได้เก้าสิบก็ไม่แปลกนะครับ ที่รถมันจะออกยันยานไม่ข้ามรอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะรื้อดูข้างในต่อไปนะครับ ว่าใส่ลูกอะไรมาใส่วาล์วใหญ่แค่ไหนมาแคมเป็นยังไง ก็กดติดตามไว้นะครับทำคลิปไปจนจบได้ประโยชน์แน่นอนสำหรับคนที่ดูนะครับ ตอนนี้ถอดท่อไอดีออกไปแล้วนะครับ สังเกตแผ่นกันความร้อนตรงนี้นะครับ ถ้าของแท้มันจะเป็นสีดำแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าภายในเนี่ยเขาเปิดรู ไอ ดี มา รู ไอ ดี ใหญ่ แต่รูของแผ่นไฟเบอร์กันความร้อนตัวเนี้ยไม่ได้เปิดนะครับ คือข้างในใหญ่ แต่รูนี้เท่าเดิม อากาศมันก็มาติดอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ติดอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม การเปิดตรงนี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวรื้อดูข้างในต่อไปนะครับ ดูว่าลูกเบอร์อะไร วาล์วเท่าไหร่ คันนี้ชักเดิมนะครับ ลูกค้าทำแค่ชุดบน ก็แรงอัดเมื่อกี้ เก้าสิบ